ตอนนี้เราถึงกาญจนบุรีจริงๆ
เห็ดโคนได้ทานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อย่าลืมนะพริกอ่องกาแฟในบ้านนะจ๊ะ
เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของกาญจนบุรี บ้านแม่เลี้ยง
ทีมปั่นเรามาปั่นบนสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี นี่เจ้าของบ้าน
แม่เลี้ยง
พี่เจค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เลี้ยงเจ้าของร้าน
ตอนนี้พี่เจจะพามาเที่ยว คือสะพานแม่น้ำแคว
สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
ค่ะมันเป็นสะพานประวัติศาสตร์ของกาญจนบุรีทุกคนก็คงทราบอยู่แล้วนะคะ ความเป็นมาค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าที่นี่อาหารอร่อยมาก
ฟ้าเป็นใจ
น้ำพริกอ่องอร่อยมาก
มาอยู่กาญจนบุรีแต่ได้ทานอาหารเหนือนะคะ
มาถึง กาแฟในบ้านแล้วครับ จอดนี้เลย ครับ ครับ